สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้ลค์พรรษานะคะ
เลิฟค่ะ
จูบามิมนค่ะ
แน่นอนซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงชื่อเรื่องก็น่ารักแล้วเนาะ
ใช่คุณวาฬร้านชำน่ารักมากแบบ feel แบบวานมาขายของร้านชำ
คือเรื่องราวเกี่ยวกับร้านชำถูกไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออเป็นไงเรื่องราว
ก็อุ้ยพูดได้เลยเนาะก็ทุกคนดู trailer กันมาแล้วแหละก็พอจะรู้แล้วแหละว่าเออคุณวานอ่ะเขาจะเขาจะทำงานสักอย่างแล้วก็พ่อเสียก็เลยมารับกิจการแบบสืบทอดต่อกันมาแล้วก็มาเจอสาวสวยคนนี้นะคะ
สาวสวยซะด้วยค่ะเลิฟก็เป็นแมวน้ำค่ะชื่อไม่ใช่เป็นแมวน้ำชื่อแมวน้ำเป็นแมวน้ำซะละชื่อแมวน้ำนะคะก็คือจะอยู่ในละแวกบ้านเขาเนี่ยแหละแบบเป็นแมวน้ำ service รับช่วยทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนอ่ะ
อ่ะกลุ่มเพื่อนกลุ่มกลุ่มเพื่อนก็จะมีสามคนที่เป็นอาจารย์อยู่ใช่ก็จะมีแมวน้ำต้นน้ำแล้วก็ชมพูใช่ซึ่งซึ่งจริงๆถือว่าเรื่องเนี้ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกใหม่สำหรับพวกเรานะเพราะว่าพวกเราเนี่ยเคยสามคนเนี่ยเคยร่วมงานกันเป็นแบบเด็กนักเรียนมาก่อน
เออนักเรียน
แต่ครั้งนี้เนี่ยเรามาเป็นแบบโตขึ้นใช่เป็นแบบเป็นเป็นวัยทำงานใช่
อืม ใช่เรื่องที่แล้วเขาเป็นรุ่นพี่เรื่องนี้เป็นเพื่อนและอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ว่าเท trailer มาปล่อยไปก็คือขึ้นเทรนด์โลก
ไว้
ใช
วาย่
คือ
กราบขอบพระคุณอย่างสูง
เออแบบดีใจมากที่ทุกคนแบบ support ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้นะเอาจริง
เออ
พอเริ่มต้นมันมาในทิศทางที่ดีแล้วว่าเทรนด์โลกเลย
เออคือ ต้องบอกว่าเราเชื่อว่าแบบแฟนๆรอสิ่งนี้มานานมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแฟนๆได้เห็นแล้วแบบเราได้กระแสตอบรับอย่างดีคือต้องบอกว่าตอนถ่ายอ่ะเราสู้ชีวิตกันมากแบบด้วยเราถ่ายในสถานที่จริงร้านชำจริง
อากาศเนาะ
เมษา
ๆอืม
เมษาหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย
เราร้านชำที่เป็นแบบบ้านไม้อะ
ใช่เดินก็เอียดเอียดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบทุกคนเต็มที่มากๆในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณที่แฟนๆชอบค่ะอืม
อ่ะแต่ละคนค่ะบทบาทเป็นยังไงไกลตัวอะไรยังไงบ้างหรือชอบอะไรในตัวละครตัวนี้บ้างที่เราได้
อืม เอ่อตัวละครไกลหรือว่าชอบอะไรในตัวละครใช่ไหมคะตัวละครอายุไม่ได้ไกลจากหนูมากแต่ด้วยความคิดเขาจะมีความโตกว่ามีความพบเจอหรือว่าประสบการณ์เยอะกว่าในเรื่องการทำงานแล้วก็มีความกดดันมากกว่าความเครียดเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆความเครียดก็ต่างกันแต่หนูคิดว่าพอหนูไปไปลองเป็นเขาด้วยหนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อยจังบางทีอยากกรี๊ดออกมากรี๊ดเพราะว่า โอ้คุณวานนิ่งมากอะแต่มิ้ลค์พรรษาไม่ได้เลยอะหนูแบบอ้ายไกลไกลมันจะเข้ามันจะเข้าจะกรีดกรีดกรีดแต่แต่เข้าใจค่ะความมันมันทำให้หนูเข้าใจอีกมุมหนึ่งของคนที่แบบทำงานประจำหรือว่าคนที่ต้องต้องเริ่มแบบทำธุรกิจสืบทอดจากครอบครัวค่ะแล้วก็ชอบอะไรในตัวคุณวานนะคะหนูชอบความกล้าความที่แบบว่าฉันจะไม่มีทางเสียเปรียบเด็ดขาดหรือถ้าฉันไม่โอเคสิ่งถ้าฉันไม่โอเคสิ่งเนี้ยฉันจะพูดซึ่งมีภาษาไม่ค่อยมีภาษาจะปล่อยจ้อยปล่อยใจทำอะไรก็ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราได้มาลองมุมของคุณวานรู้สึกว่าฉันสู้ได้เหมือนกันนะเนี่ยจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเออโอเคค่ะรู้สึกสนุกกับการใช้ชีวิตด้วยค่ะ
เลิฟเลิฟรู้สึกว่าแมวน้ำท้าทายหลายอย่าง อย่างแรกคือแมวน้ำเป็น extrovert แบบจัดๆทักทายทั้งซอยแบบตั้งแต่ เออปั่นจักรยานทักทั้งซอยเลยอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออมันดีนะคือด้วยความที่เราเป็น introvert ใช่ไหมเราก็ได้ความ extrovert จากแมวน้ำมา อยู่ในชีวิตจริงด้วยรู้สึกว่าแบบเป็นคน ที่แบบเออมี energy เยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่ามันท้าทายมากๆ นอกจาก extrovert แล้ว การซ่อมการทำทุกอย่างจากใน trailer จะเห็นว่าเลิฟใช้แบบ เลื่อยไม้อะอืมคือแบบ อันนั้นคือเลิฟแบบขอกรีดก่อน action อะคือกลัวมันเด้งเข้าหน้ามากๆเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยคิดว่าจะทำแต่ว่าได้ทำในเรื่องนี้ อันนี้ดุ
ก็คือถ้าเป็นในรวมในอาจารย์สามคนละนี่จะแบบดุแล้วก็นิ่งสุดในคลาส เออเป็น feel นั้นเป็น feel นั้นสำหรับจูนะจูรู้สึกว่า ตัวละครต้นน้ำเนี่ยเป็นตัวละครที่ จะมีความนิ่งขึ้นยิ่งเวลาอยู่กับมิวนิกปุ๊บอะเหมือนเหมือนเหมือนการเล่นเรื่องเนี้ยเหมือนเราได้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ พอเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าเป็น เป็นเป็นเป็นจะมีความเป็นผู้นำมากขึ้นอะเออใช่มีความเป็นผู้นำมากกว่าน้องที่น้องจะแบบยิ่ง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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้น
คู่เราเห็นว่าความรักของตัวละครคู่เรามันก็ดูแบบโอ้ยลำบากจริง
ลำบากลำบน
ๆยังไงยังไง
ก็เรื่องนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงครอบครัว เอ่อกับการเป็น sapphic ซึ่งมัน ไม่ได้ง่ายอะในความเป็นจริงอะไรเงี้ยแล้วพอเรามาได้รับบทบาทเนี้ยเรา เราอ่านบทแล้วเราก็รู้สึกว่าโหเห็นใจเขาจังเลยจริงๆเขาไม่ควรที่จะต้องแบบมาเผชิญกับแบบ สถานการณ์กดดันอะไรก็แล้วแต่ระหว่างครอบครัวอะค่ะใช่ซึ่งสุดท้ายมันจะเป็นยังไงอะจริงๆอยากให้ทุกคนรอลุ้นไปพร้อมๆกันเพราะว่ามันจะมีปมในเรื่องครอบครัวสอดแทรกออกมาเรื่อยๆเยอะมากอยากให้ทุกคนรอลุ้นไปด้วยกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะสมหวังหรือจะจบอะไรยังไงอะไรอย่างงี้ใช่
ความรักของความรักของคู่เราเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับ ขนมหวานแล้วกัน เป็นขนมหวานอะไร
feel แบบทีรามิสุเหรอ
เออ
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 ที่จะมีความแบบโอเคมันขมปนหวานซึ่งมัน จุดที่ขมแม่งขมอ่ะ <laughs> แต่จุดจุดที่หวานก็ อร่อย <laughs> เข้าใจปะ เข้าใจปะแต่แต่จุดที่ขมคือบอกเลยคุณผู้ชม เจ็บจี๊ดแน่นอนอืม
เราส่งมาคู่คู่นี้
จูว่าแบบคือด้วยความที่มันจะเจ็บจี๊ดตรงที่ว่ามัน relate กับคนดูด้วยพอแบบคนดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าแบบโหมันเหมือนแบบเหมือนครอบครัวเราเลยอะไร feel นี้
อืม
เป็นไปได้
อ่า
ขนมหวานเหรอคะ
<laughs> เอาเรื่องขนมหวานก่อนเออ
อ๋อไม่ใช่ มะม่วงน้ำปลาหวาน
อุ้ย
อุ้ย
ยังไง
มะม่วงน้ำปลาหวาน
เออ
มันมีความมันความนัว
เออ เออ
ความแซ่บแล้วก็ความหวานไง
อืม
เออ
เอา
เออ
เออโอเคโอเคโอเค
เออแล้วก็
เออ
ครบรส
ครบรส
เออ ตายแล้ว อย่างนี้ต้องรีบกินแล้วนะ
กินได้เรื่อยๆอร่อยสุขภาพดี
หนูคิดขนมในร้านชำเลยขนมโก
อะไรวะ
อุ้ยมันจะกลืนยากนะ
ฝาดเหรอ
ไม่คือ
กินแล้วมันกลืนยากนะลูกขนมโก๋
โกรธฝาดฝาดใช่ไหม
ไม่อันนี้อันนี้สามารถอันนี้สามารถพูดได้รวมๆทั้งเรื่องอันนี้เขาบอกไปแล้วว่าครบรส
อ่า
ของหนูก็คือในเนื้อเรื่องที่ความหนืดมันอาจจะมีความฝืดติดขัดอะไรบางอย่างที่เราต้องคอยแก้ปม
อ่ะคราวนี้ถามถึง part ของการทำงานบ้างสาวๆสี่คนพออยู่ด้วยกัน มันสุดสุดแค่ไหน
มัน happy มาก
<laughs> ยังไง
มัน happy
มันกินฉ่ำ
สองคนที่หนูชอบอะที่แบบว่าผู้หญิงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
หรอ เออเออเธอคุยอะไรกันอ่ะเธอทำกิจกรรมอะไรกันเวลาแบบมันพักกองหรืออะไร
เออ
ต้องถามก่อนว่าว่างคุยกันกี่โมง
อย่างเงี้ย อ่า
เพราะว่า
เออใช่
เออ
เราเราสลับ
ใช่
สลับกัน
ซีนกันแบบปุ๊บ
ใช
เข้า
ปุ๊บปุ๊บเจ่ออีกทีนี่นอน
ด้วยด้วยความที่แบบเหมือนนักแสดงค่อนข้างน้อยแบบก็
นี่นอน
อืม
ไม่ได้เยอะมากอะแล้วตัวหลักๆมันก็จะเป็นสี่คนที่แบบจะต้องหมุนเวียนกันวันหนึ่งอะไรเงี้ยจะต้องแบบคนนี้คู่นี้เข้าคู่นี้พักคู่นี้เข้าอะไรเงี้ยพอพอคู่นี้ออกมาคู่นี้ก็ต้องเข้าต่อแหละมันไม่มีเวลาที่จะแบบได้มานั่งรวมกันยกเว้นตอนแบบกินข้าวกินข้าวก็รีบๆกินอะไรเงี้ยใช่แต่มัน happy ตรงที่แบบว่าไม่ต้องคอยระวังอะไรเยอะเพราะแบบมีแต่ผู้หญิงกันหมดแล้วก็แบบรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
คนเดอะแกงอ่ะในมุมเลิฟสมมติถ้าจะจีบใครนี่จะเป็นชอบโดนจีบหรือว่า เออชอบไปจีบ
เป็นคนชอบโดนจีบไม่เคยจีบใครใช่
คนแบบไหนที่เข้ามาแล้วแบบว้าว โดนใจเวอร์
โดนใจเหรอ
เออเออมีไหมชอบคนเอาใจไหม
แบบจริงใจอะเนาะเราจะรู้สึกได้
เออหรือว่าชอบคนแบบเออใส่ใส่มุกเสี่ยวๆไปเลย
เออ โอ้อันนั้นไม่ อันนั้นลาก่อน
อันนั้นบล็อกเลย
เอออันนั้นบอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ อาจจะแบบให้เกียรติละกันเป็นคนแบบให้ความสำคัญกับการให้เกียรติไม่ใช่แค่เรากับทุกคน มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมาค่อยๆมาค่อยๆเข้ามา
อืมอืมอืม
อย่ารีบร้อน
อย่ารีบร้อน
ตัวเอออ่ะอ่ะ คนอื่นบ้างอะ
หนูขอทวนคำถามค่ะ
ถ้าสมมติสเปคเออ
สเปค เออ
สเปคเหรอ
เอาอันดับแรกชอบโดนจีบหรือว่าชอบเป็นคนจีบ
ชอบโดนจีบค่ะหนูหนูเป็นคนที่ชอบคนที่ชอบหนูแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนคนที่ชอบเราเราก็ต้องแบบสแกนก่อนว่าเอ้ยเป็นคนยังไงต้องแบบคืออาจจะไม่ต้องเชิงคุยกันแต่เหมือนแบบ อ่ะส่วนใหญ่จะเป็น feel เพื่อนเพราะว่ารู้จักกันแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนต่อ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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนกันปะ
เออเอ๊ะ
อ่า
เป็นน้องค่ะ
อุ๊ย
ไข่เพื่อนเธอ
ช็อตอีกแล้ว
อุตส่าห์ชงให้โอ้
เห็นไหม นี่เห็นไหมเชื่อหรือยังว่าหนมโกะอ่ะมันฝืดคอ
ไม่เคยได้ดื่มพูดดิ ช็อตกันตลอดเออเอออ่ะต่อแล้วก็ชอบแนวไหนแนวไหนแนวไหน
หนูไม่ไม่มีสเปคที่ตายตัวแต่หนูจะใช้ sense ตัวเองที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบคนนี้จังเลยเขาแบบ
คลิกนะอะไรเงี้ย
ทำอะไรอ่ะ อ๋ออ๋อเรดาร์เรดาร์เรดาร์
ไม่ไง
เรดาร์
เรดาร์โอเคโอเคโอเค
เรดาร์การดู
ใช่มันมันจะมี sense บางอย่างในตัวเองที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเลือกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คล้ายๆน้องเลิฟหนูชอบคนที่ใส่ใจชอบคนที่แบบ เออเป็นตัวเองมีความเป็นตัวเองสูงแต่ว่าบางทีก็อาจจะแบบเอ้ยหยุดหยุดนิดนึงถ้าเป็นตัวเองเกิน <laughs> เราเล่นเราเล่นอันนี้เราเล่นค่ะเราเล่นชอบเป็นคนที่แบบว่า เออของน้องเลิฟอะไรนะเมื่อกี้ที่พูดว่า
เกลียด
ด้วยแบบหนูอะเป็นคนที่ ถ้าถ้ามีหรือว่าถ้าเลือกอะ ส่วนตัวของหนูอะคือของเขาอะ เข้าใจไหมคะหมายถึงว่าตัวเขาสามารถเข้าถึงตัวหนูได้แบบว่าจะทำอะไรพื้นที่ได้หมดเลยแต่ถ้าเราไม่โอเคเราก็จะพูดกันตรงๆหนูชอบคนที่พูดตรงๆเพราะว่าเราจะได้รู้จะได้จบเลยซึ่งหนูเป็นคนที่ ปากไม่ตรงกับใจ แต่หนูอะก็พยายามแบบเออลองลองฝึกดูตัวเองดูซิแบบบางทีเราใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยลองลองพูดในสิ่งที่เราแบบต้องการจริงๆดูซิแบบลองฝึกดูเพราะว่าเออเราจะได้เรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็กักกักกักจนเราเองก็ไม่ไม่ได้รู้สึกสบายใจ
เอะ
ชอบโดนจีบหรือจีบเขาเองเลย
ชอบ
ฉันว่าเธอฉันเดาได้ไหม
เออ
เออไม่เคยรู้ไม่เคยรู้
เธอน่าจะชอบ ฉันไม่เคยรู้จริงๆเธอน่าจะชอบจีบใช่ไหม
เออ
ก็โดนจีบมาตลอดนะ
อ๋อ นี่ไม่เคยจีบเหมือนกัน
ชอบโดนจีบ
เออ
เพราะว่าชีวิตนี้ไม่เคยจีบใครก่อน
ว้าว
เหมือน คือแค่สมมติว่าสมมติเราชอบคนคนหนึ่งอะ
อืม
เราจะรู้สึกว่าถ้าเขาชอบเราเหมือนกันอะ เดี๋ยวเขาจะทักมาเองเดี๋ยวเขาจะเข้าหาเราเองแต่ถ้าเขาไม่เข้าหาเราถือว่าไม่ใช่
อืม
อ่า
เราก็จะไม่ไม่ไปก่อนถึงถึงแม้ว่าถ้าเราเข้าไปก่อนเราจะมีโอกาสแบบอุ้ยเขาอาจจะชอบเราเหมือนกันแล้วเขาก็จะอะไรเงี้ย
มา
แต่ไม่เอา คือเหมือนหัวโบราณนิดนึงแบบว่าความเป็นผู้หญิงอะไรอย่างงี้
อุ้ยไม่แปลกไม่แปลกเพราะว่าเราก็จะมีความชอบส่วนตัว
เออ มันแล้วแต่เทนะจริงๆจีบก่อนหรือไม่จีบก่อนไม่ไม่ไม่ได้ผิดอะไรแต่แล้วแต่ความชอบแต่ของเราเป็นแบบนี้
อ่ะเท่าที่คุยมาทั้งหมดซีรีส์เรื่องนี้มันจะฮิวใจ คุณผู้ชมยังไงบ้าง
ใช่
ก็ จูรู้สึกว่าคือด้วยความที่มวลรวมอ่ะมันเป็นซีรีส์ feel good อยู่แล้วแหละดูได้สบายๆไม่ว่าเพศไหนคุณแม่มานั่งดูครอบครัวมานั่งดูก็ยังนั่งดูได้แล้วมันไม่ใช่ซีรีส์ที่แบบว่า feel good แล้วแบบดูแล้วก็ผ่านไปลอยๆแต่มันจะสอดแทรกความคิดนู่นนี่นั่นในทุกๆทุกๆทุกๆ อี พี ใช่แล้วก็มันจะไม่ได้เป็น feel good แบบน่าเบื่อ มันจะมีความแบบว่ามีปมมาให้แก้ทุก อี พี มันจะสลับแบบว่าเดี๋ยวหวานเดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวขมเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาทำให้ทำให้คนดูอะไม่เบื่อแน่นอนใช่
ใช่ก็ใครที่อยากเห็น เลิฟเรียนจบ เรื่องนี้นะคะพูดแล้วนะคือเห็นเลยว่าแบบอยากให้เลิฟเรียนจบสักทีอะไรเงี้ยเป็นเรื่องแรกก็อยากให้ทุกคนดูกันนะคะโตแล้วนะคะยี่สิบห้าแล้ว
ก็หนูว่าได้เห็นอะไรใหม่ๆของทุกๆตัวละครเลยละกันแล้วเราก็ได้ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ที่แบบเป็นเบอร์ใหญ่มาเหมือนกันก็จะมีความเอิร์กอาร์กกันบ้างหนูว่าในตัวซีรีส์อ่ะ ก็เหมือนที่น้องจูนบอกว่ามันมันไม่ได้น่าเบื่อหรืออะไรมันอาจจะมีอะไรให้เล่นหรือมุมมองอะไรหรือว่า character หรือว่าการทำอะไรของแต่ละคนที่มันแปลกใหม่จากเดิมที่ทุกคนเคยเจอเหมือนล้างแบบความเป็นเด็กของพวกเราไปเลยอะค่ะ
เรื่องนี้ก็จะดูใจคนดู
ใช่
อมยิ้มไปกับมัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าพิเศษวันนั้นถ้าเราได้ดูกับแฟนคลับถูกไหมคะ
ใช่วัน
ใช่
ใช่ อี พี แรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครั้งแรกของบ้านเราด้วยป่ะคะ
ใช่ปะ
First อี พี
ไม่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 
โอเค
อ่ะขายเลยค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากซีรีส์คุณวาร้านชาม WhaleStorexoxo นะคะ ก็จะ on ทุกๆวันพุธนะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะ หรือว่าสามารถดูย้อนหลังได้ที่แรกนะคะใน Netflix ค่ะ เวลาสามทุ่มครึ่งค่ะ
แล้วก็แล้วก็นะคะอย่างที่เราบอกไปว่าเราจะได้ดู อี พี แรกด้วยกันเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะกับงานคุณวาฬร้านชำ First Come First Love ค่ะตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ เอส เอฟ World Cinema Center World ชั้นเก้าค่ะ
ครับก็สำหรับบัตรนะคะก็จะเปิดขายนะคะวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะเวลา สิบ โมงเป็นต้นไปที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยอย่าลืมมาเจอพวกเรากันเยอะๆนะคะ